มาถึงเครื่องมือตัวที่2นะครับ เครื่องนี้จะเป็นเครื่องปลูกเมล็ดพันธุ์พร้อมปุ๋ยนะครับ สามารถปลูกได้ทั้งข้าวโพดข้าวใช้ซ่อมในแปลงนาข้าวที่ไม่ว่าจะเป็นนาหว่านหรือนาหยอดที่เราปลูกแล้วไม่ขึ้นนะครับ ปลูกถั่วต่างๆ เช่นถั่วลิสง ถั่วเหลือง ถั่วเขียวนะครับ ลักษณะการทำงานของเครื่องนี้จะมี 2 ส่วนคือว่าส่วนที่1นะครับ ช่องนี้จะเป็นช่องใส่ปุ๋ยนะครับ และช่องที่ 2 ช่องนี้นะครับ ก็เป็นช่องใส่เมล็ดนะครับ เมื่อเรากดลงไปในดินนะครับ ปากตัวนี้จะแทงลงไปในดินเพื่อทำหลุมนะครับ เมื่อเราแทงลงไปในดินเสร็จแล้ว เมื่อเรายกขึ้นปากตัวนี้จะอ้าออกครับ เมล็ดพันธุ์พร้อมปุ๋ยก็จะลงไปในช่องนี้นะครับ แล้วก็จะมีไม้บรรทัด ใช้วัดระยะนะครับ ว่าเราจะปลูกถี่หรือปลูกห่างนะครับ เราสามารถปรับปุ๋ยต่อหลุมได้ด้วยนะครับ ว่า 1 หลุมเนี่ยเราจะใช้ปุ๋ยเยอะปุ๋ยน้อยด้วยการปรับตัวนี้นะครับ แล้วก็เลื่อนเข้าเลื่อนออกนะครับ ปรับความลึกของหลุมด้วยการปรับ 2 ตัวนี้นะครับ เลื่อนเข้าเลื่อนออกว่าจะต้องการปลูกเมล็ดลึกหรือตื้นนะครับ แล้วก็ปรับขนาดเมล็ดนะครับ ว่าเมล็ดเล็กเมล็ดใหญ่นะครับ แล้วก็ สามารถปรับได้ 5 ขนาดนะครับ จะมีขนาดต่างๆให้เลือกครับ แล้วก็สามารถเลือกได้ว่า 1 หลุมจะลง 1 เมล็ด 2 เมล็ด หรือ 3 เมล็ดด้วยการปรับตัวนี้นะครับ หรือมากกว่านั้นก็สามารถปรับได้นะครับด้วยการปรับที่ตัวนี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราไปชมวิดีโอสาธิตเครื่องนี้กันเลยครับ ขอบคุณครับ
ต้องปนๆเนาะ
ตีปนๆก้อนๆนี่ก็ได้แต่ว่า แม่